สวัสดีครับมื้อนี้ลมแห้งจะน้อยนะครับบ่รู้ว่าฝนถึงยังมีหลายอยู่เก่าบ่นะครับ แต่เลยพาพี่พ่อน้องมาใส่ปลาไหลนะครับหลังจากที่ฝนตกมา ได้อาทิตย์นึงแล้วครับ มื้อนี้ใส่บังลั่นเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เหยื่อก็จะเป็นเหยื่อ สองอย่างมาใส่ให้เบิ่งครับเปรียบเทียบกันให้เบิ่งนะครับระหว่างเหยื่อเขียดนะครับ แต่คือเป็นเขียดลวกนะครับเขียดโง่นะครับ แล้วก็อันที่สองก็จะเป็น ปลาทูนะครับ ปลาทูหนึ่งนะครับเอามาลองเบิ่งครับว่าปลาไหลมันได้เขาอันใดดีกว่ากันนะครับใส่เบิ่ง10หลัง อย่างละ5หลังครับใส่ปนกันไปในสระเลยครับ เดี๋ยว มันนี่ลมแห้งอีหลีครับเขียดใส่ไป2ตัวครับ เขียดลวกนะครับเป็นเขียดลวกครับ เดี๋ยวไปเอามาอีกบ้างครับ นี่ก็จะเป็นปลาทูที่เป็นโตเลยนะครับ ปลาทูเป็นโตครับปลาทูหนึ่งครับแต่ว่าผมจะใส่เครื่องเดียวครับ ครับ นะครับใส่เหยื่อแบบนี้ครับ หมายเป็นสระตามไฮหน้าเหมือนเดิมนะครับน้ำมันฝนตกมาหลายบ่รู้ว่าปลาไหลที่ยังอยู่ในสระหรือเปล่านะครับหรือออกไปไฮหน้าบางส่วนเหรอครับ ไปลองดูเบิ่งน้ำกันเลยครับ ครับผม พ้อตอนเช้าครับ 6 โมงเกือบ 7 โมงแล้วครับนี่นะครับ อากาศดีเลยครับ มื้อนี้น่าจะฮ้อนเลยล่ะครับ ยามเว็นนะครับ ไป พาพี่พาน้องไปยามปลาไหลครับ ใส่ไว้ 10 หลังนะครับ ขอให้มีความหมานครับ ตั้งเป้าให้เห็นผลงานก็โอเคแล้วครับ ว่าเหยื่อใดมันสิเข้าดีเนาะนะครับ เหยื่อใดมันเข้าดีกว่ากันระหว่างปลาทูกับเขียดลวกครับ ขอให้ได้จักสี่ห้าโตเนาะ อย่าขาดนะครับนะ สำหรับ 10 หลังนะ ไปครับ ไปเจออยู่สระแรกครับ คือบ่เนาะครับ สระแบบนี้ครับ มีตัวหรือเปล่า บ่มีตัวครับ เอา ปลานี่เป็นแปลนครับ ลองเบิ่งนะครับ เมื่อกี้ยามหลังหนึ่งมันถืกปลาไหลน้อยอยู่ครับตัวหนึ่งนะครับ หลังที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับ เบิ่งหลังนี้เบิ่งนะครับ จักแต้มดู ไม่ขี้ลายแท้ ปลาไหล บ่มีครับ ปลาไหลบ่เข้าเลย เหลือสามหลังสุดท้ายของเช้านี้ครับนี่ อยู่มุมนี้หลังหนึ่งครับ มุมนั่นแล้วก็มุมนั่นครับ สามหลังนี่มั่นใจที่สุดในการใส่ครับ ถ้าบ่ถืก สามหลังนี่ก็ผมว่าน่าจะเป็นกับเหยื่อแล้วล่ะครับ เหยื่อว่าบ่น่ามีปลาไหลก็เป็นไปได้ยากอยู่ครับ ไม้นี่นะ เอาลองเบิ่งกันครับ บ่เสียก็ต้องเสียครับ โอ้โห 10 บั้งครับ ถืกปลาไหลแค่สองบั้งครับ ถืกตัวบ่ใหญ่ซ้ำครับ โอ้โห เดี๋ยวไปสรุปผลนำกันครับ ต้องบอกว่าผลงานบ่เป็นดังหวังพี่น้องครับ ที่ถืกก็จะมีแต่ถืกเป็นเหยื่อเขียดเลยนะครับ ผมว่าถ้าเกิดมันมีปลาไหลนะครับ มันน่าสิถืกหลายกว่านี้นะครับ อาจจะเป็นหมายที่บ่มีปลาไหลนะครับ ปลาไหลน้อยนะครับ มันออกไปในบางส่วนออกไปในไฮ่นาครับ บางสระน้ำมันเต็มนะครับ ผมว่ามันน่าจะออกไปนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็ใส่เหยื่อเขียดคือกันล่ะครับ ก็ได้หลายนะครับ มื้อนี้ก็น่าจะได้ส่ำนี้นะครับ เอาขอบคุณทุกการรับชมครับ แก้มือกันใหม่ครับ ในหมายหน้านะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ปลาไหลหนึ่งตัวใหญ่หนึ่งตัวเล็กครับ ได้ต้มหนึ่งพอดีครับ สวัสดีครับ